นะ ไปทะเบียนรถ ฟัง อันด้านหน้า ฟังด้านหน้า หลังรถ สาม
ใช้สีสองตัวผสมกันครับ
ประตูรถ ทั้ง สองด้าน
สีน้ำตาลอ่อนประกาย หม่นเหลือบทอง
อาจจะมันไล่มาไหน
กับใช้
อัน อืม
สีน้ำตาลแดง ผสมกันครับ
นะโมพุทธายะ
ใส่เชื่อมแกนเข้าไปด้วย
พระพุทธไตรรัตน์
กันผมขาด
โอ้อันนี้แม่อันอยู่ตรงนี้บอก อืม ถึงพุทธไตรรัตน์
ใส่เชื่อมแกนเข้าไปเลยนะครับ กันผมขาดตีเข้าไปผสมกันเข้าไปเลย
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร
หาตีให้เข้ากันเลยครับ ผสมให้เข้ากันเลย ทั้งเชื่อมแกนทั้งวิตามิน ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เส้นผมจะได้แข็งแรง สีน้ำตาลแดงกับ สีน้ำตาลอ่อนประกายหม่นเหลือบทอง ใส่ผสมกัน
มาลัยสองครั้ง พวงมาลัยรถ อืม เอาพวงมาลัยพร้อมแล้วก็ใส่พวงมาลัยสองครั้ง ตามด้วย แตะ สามที แตะรถนะแตะรถก็จะบีบแต่สามครั้งเนาะโอ้แต่สามครั้ง อืมลิ้นก็เฮ็ดของมันกันละ โอ้
พอย้อมเสร็จแล้วก็ เอาทิ้งไว้สี่สิบนาทีครับล้างออก สระไดร์เป่า เอาให้ทั่วๆนะครับ ทั่วแล้วก็ทิ้งไว้สี่สิบนาที สระไดร์ล้างออกครับ ก็เสร็จแล้วครับ ย้อมผม
อืม ติดงอกพร้อมได้สีแฟชั่นพร้อมนั่นน่ะ
อืมสองสีผสมกัน
อืม ติดงอกใช่
สีน้ำตาลอ่อนประกายหม่นเหลือบทองผสมกับ สีน้ำตาล แดง สีที่ได้ออกมาเนี่ยครับ ติดงอกได้ดีมาก หลังจากปล่อยให้แห้งแล้ว สระไดร์
ติดงอกแล้วก็ได้สีแฟชั่นนำ
ได้เป็นสีแฟชั่นด้วย ว่ามัน ผู้สาวสามสิบกว่าที
อืมเบิ่งบ่เหลือหรอกว่ามัน
อืม
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นมามันก็เกลือแบบนี้เนาะไม่เห็นชัดเนาะ
บ็อบทุย นะ วันนี้ซอยบ็อบทุยด้วยครับเนี่ย สีออกมาเป็นสีแฟชั่นเลยครับ สีน้ำตาลแดงผสมกับสีน้ำตาลอ่อนประกายหม่น เหลือบทอง ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม